เพราะฉะนั้นพระอรหันต์แล้วก็ยังใช้ฌานฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่อะไรก็ใช้ ซึ่งอุปรูปฌานอะไรก็ไม่ต้องใช้อะไรมากมายสำหรับพระอรหันต์ทำงานนอกจากจะตรวจสอบอะไรของตนเองอีกก็เรื่องของตนแต่ใช้ทำงานปรุงแต่งสำหรับทำงานกับสังคมมนุษยชาติอื่นๆก็ต้องอาศัยพื้นฌาน ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ทำพลังงานที่ยังวิตกวิจารมากๆมีวิตกวิจารมีปิติก็แสดงว่าเราต้องปรุงมากแล้วก็ให้ช่วยปิตินี่ประคองปิติจะช่วยปรุงมากก็ต้องช่วยปิติประคองอุปการะไว้ถ้าคนที่แข็งดีแข็งขันดีแล้วปรุงมากปิติไม่ต้องมากเลยปิติไม่ต้องมีก็ได้จะมีแค่พรณาปิติ บางๆเบาๆแผ่ซ่านนิดหน่อยไม่จำเป็นจะต้องแรงต้องมากอะไรทำปรุงขึ้นมาพอสมควรขุตกาปิติคณิกาปิติชั่วระยะเวลาปรุงพอสมควรเท่าที่ขณะที่เราใช้ หรือขนาดนั้น ขนาดนี้นะคณิกาปิติขุตกาปิติขณะที่ใช้ขนาดเท่าไหร่พอสมควรไม่ต้องแรงถึงอุเพงคาปิติอุเพงคาปิตินี่แรงไม่ต้องแรงอะไรใช้มาช่วยปรุงพลังงานขึ้นมาช่วยงานพลังงานจิตมาช่วยทำจะต้องใช้แรงบ้างอย่างผมบรรยายธรรมะต้องใช้แรงก็ต้องปรุงแรงหน่อยใช้ปรุงก็คือฌานนั่นแหละปรุงปรุงพลังงานขึ้นมาให้มีพลังสร้างสรรค์ก็หมุนเครื่องนั่นแหละหมุนเครื่องยนต์ให้มันเร็วหน่อยพลังงานสร้างสรรค์เท่าที่เราเห็นสมเหมาะสมควร ที่จะใช้ได้ผล เพราะฉะนั้นผู้ที่จะตรวจสอบ จิตอรหันต์ตนเอง อรหันต์ในระดับปัญญาวิมุตติอาสวะก็อนุสัย อาสวะก็คือกิเลสที่มันหมักดอง หมักดองก็หมายความว่ามันสะสมไว้ในจิต มันยังมีปฏิกิริยาอยู่บ้างส่วนอนุสัยนั้นผลึก ไม่หมักไม่ดองแล้วมันหยุดแล้วอนุสัย มันไม่แตกตัวมันไม่อะไรแล้วเป็นแต่เพียงว่าเรายังมีไว้อยู่เพราะฉะนั้นแม้แต่พระอรหันต์ก็ยัง รักษาอนุสัยอยู่ อนุสัยในกุศล อนุสัยที่เป็นกุศลไม่ใช่อนุสัยที่เป็นกิเลสจิตที่ดีจิตที่บรรลุแล้วจิตที่เป็นปริสุทธาประโยชน์ตามุตุกัมมัญญาปภัสรามีแต่จิตที่มุทุ มุทุที่มัน มีประสิทธิภาพสูงขึ้นมุทุสูงขึ้นเพื่อที่จะแล้วก็จะทำงานกัมมัญญาจะทำงานได้เก่งขึ้นปราดเปรียวเชี่ยวชาญวิเศษขึ้น อย่างนี้เป็นต้นแล้วจิตก็ประภัสสรอยู่อย่างเดิมมาแหละ จิตมันก็จะตกสั่งสมเป็นสมาธิเป็นจิตตั้งมั่นเป็นก้อนจิต เป็นแท่งจิตอย่างพระโพธิสัตว์นี่จะสะสมจิตตัวนี้ไวขึ้นเรื่อยๆๆๆเก่งขึ้นเรื่อยๆพระโพธิสัตว์เนี่ยยิ่งเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็โอ้โห อนุสัยตัวนี้ของท่านเนี่ย เรียกว่ามันสมบูรณ์แบบอะเป็นฐานรองรับที่ไม่ ยังแน่นอน เด็ดขาดไม่ไม่มีการเคลื่อนมันเป็นตัว static dynamic จะเร็วแรงตัวไรตัวไรตัวไรก็ static ไม่มีเคลื่อนเป็นฐานตั้งมั่นให้อย่าง แข็งแรงที่สุดมันจะใช้พลังแรงเนี่ย มากเท่าใดก็ใช้ได้ ไว้ใจได้เลย static เป็นตัวยึดให้ได้อย่างแข็งแรงอย่างนี้เป็นต้น เพราะงั้นเราก็จะรู้จักความต่างระหว่างอนุสัยกับอาสวะ อาสวะมันมันก็ไม่สุขไม่ทุกข์แล้ว มันจบแล้ว นะ แต่ว่ามันยังมีพลัง ยังไม่สนิทเหมือนกับอนุสัยเท่านั้น อนุสัยมันสนิทเลย นี่คือนัยยะที่รู้ยากมากใน จิตเจตสิกต่างๆของ มนุษย์